มีทุกที่ทั่วทิศถิ่นไทย
ร้องแค่ท่อนนี้ใช่ไหม
ได้ครับ ได้ แล้วท่อนสี่
ดวงแก้วจักรี บรมราชชนนี พระพันปีหลวงของไทย สู่สรวงสวรรค์ สู่ทิพย์วิมานอำไพ ผู้ภูมิพลพ่อไทย สถิตกลางใจนิรันดร์
หายใจ หายใจได้ไหม หายใจได้ไหม
ได้ ได้ กลางใจได้ หายใจลูกได้ ติดกลางใจแล้ว
ทั่วทิศถิ่นไทย ทั้งแหนทั้งห่วงดวงแก้วจักรี บรมราชชนนี พระพันปีหลวงของไทย สู่สรวงสวรรค์ สู่ทิพย์วิมานอำไพ
นายกสมาคมผู้แต่งผลิตนะคะ วิทยาวัฒน์ผู้แต่ง
ไทย
นครสุราษฎร์เรียบเรียงเสียงประสานนะคะ สันนิเชียน ผู้บริหารก็เป็นโปรดิวด้วยค่ะ วันนี้
ได้ลูก
มีน้องต้นข้าวนะคะ มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ด้วย
ทุกที่ทั่วทิศถิ่นไทย ทั้งแหนทั้งห่วงดวงแก้วจักรี บรมราชชนนี พระพันปีหลวงของไทย สู่สรวงสวรรค์ สู่ทิพย์วิมานอำไพ ผู้ภูมิพลพ่อไทย สถิตกลางใจนิรันดร์
สวัสดีครับ FC น้องต้นข้าวสุปรียา เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้คนเฒ่าสองฝั่งโขงด้วยครับ ก็เป็นยังไงครับเมื่อวานนี้ ดูห้างแตกห้างแตนกันไปเลย <laughs> ก็อย่างคนเฒ่าบอกว่าเอ ศุภชัยไม่เข็ด <laughs> ก็เมื่อวานนี้หลังจากต้นข้าวลงจากเวทีที่แฟชั่นไอแลนด์แล้วเนี่ย ก็รีบกลับเลย เพราะว่าต้องไปบันทึกเสียงนะครับ ที่ในกรุงเทพนะ ที่ห้องบันทึกเสียงนครสตูดิโอ นะครับ ก็ไปบันทึกเสียงเพลงอาลัยพระพันปีหลวง เพื่อเป็นการระลึกถึง แม่ของแผ่นดิน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ ได้เสด็จสวรรคตไปนะครับ เพลงอาลัยพระพันปีหลวงเนี่ยก็ประพันธ์โดยวิทย์ธนวัฒน์นะฮะ เมื่อวานนี้ก็พ่อแขกไปประสานงานไว้ที่นั่น แล้วก็ มีท่านวิไลพนมนายกสมาคมนักแต่งเพลงแห่งประเทศไทย นักแต่งเพลงลูกทุ่ง แห่งประเทศไทยนะครับ ให้การต้อนรับ พร้อมด้วยผู้หลักผู้ใหญ่อีกหลายคนเลยนะครับ เพลงนี้ก็ไม่ได้บันทึกเสียงเฉพาะ ลูกสาวเราต้นข้าวหรอก ก็มีหลายคนบันทึกเสียงไปแล้วรู้สึกว่าจะผ่านมาแล้ว6คนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะแยกเป็นเพลงของใครแผ่นใครแผ่นมันไหมว่าต้นข้าวก็ร้องให้เต็มแผ่น นักร้องคนอื่นก็เต็มแผ่นหรือจะมาตัดต่อ เอามารวมกัน ผมก็ไม่เข้าใจนะครับไม่ทราบได้ เราก็คอยติดตาม ผมก็ได้เอาตัวอย่างเพลง ที่เขาทำงานกันเมื่อวานนี้มาให้ได้รับฟังในส่วนหนึ่งแล้วนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ในห้องบันทึกเสียงนครสตูดิโอนะครับ แล้วก็มี ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการนักแต่งเพลงลูกทุ่ง แห่งประเทศไทยนี่หลายคนเลยนะครับ ได้เข้ามา ร่วม มาดูแล้วก็ในการบันทึกเสียงของน้องต้นข้าว ก็เมื่อวานนี้ ก็ที่ไอ แฟชั่นไอแลนด์ ก็แน่นขนาดไปหมดเนาะชั้นสอง ก็ถ่ายให้เห็นแวบๆที่ชั้นสองไม่รู้ว่ามันมีกี่ชั้นไอ้ตรงนั้นมันจะเป็นที่โล่ง สำหรับลานจัดการแล้วก็ ตรงชั้นสองก็สามารถมองลงมาได้เนี่ย ก็คนแยะมาก ก็ตามธรรมดาแหละครับ แม่เอก็มาลากแขนไป ลากแขน ย่านีไปนั่งกันอยู่ที่ หน้าเวทีนะครับ ก็ดูน้องต้นข้าวไป ก็ งานนี้ก็เป็นงานของเอแฟร์นะครับ ของอร่อยเกรดเอก็รู้สึกว่าจะมีบูธต่างๆ บูธอาหารนะครับ ประมาณ140-50 บูธมั้งของดารานักแสดงอะไรต่างๆนะก็ มาตั้งบูธกันมีบูธไอศครีม อะไรต่างๆ เรียกไอติมแบบคนโบราณ <laughs> ตามธรรมดาของคนเฒ่าสองฝั่งโขง ก็ห้างแตกไป แม่เอไม่เข็ด ก็มี ต้องขออภัย FC ที่เข้ามาดูคนเฒ่านะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกว่า ไม่ควรพูด ไม่ควรใช้คำว่าแม่เอสุภชัยไม่เข็ด เลยไม่กดลิงก์ให้ เอ้ย ไม่กดถูกใจให้เลย ก็ต้องขออภัยด้วยครับ ก็ใช้สมบัติสำนวนไป ตามภาษาคนเฒ่าคนแก่ และเขาก็ไม่เข็ดจริงๆ นะ ก็ไม่เข็ดจริงๆ แม่เอ สุภชัยก็ประกาศว่า งานเอแฟร์ครั้งต่อไปเนี่ย ก็จะต้องมีต้นข้าวทุกงานนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เพียงแต่ว่าเวลามันจะมาด้วยกันได้ไหม เสาร์อาทิตย์อะไรต่างๆ เนาะ เพราะว่ามันก็ติดดวลเพลงลูกทุ่งสัญจรด้วย ก็จะเริ่มในวันที่ 8 นะครับ ก็บางท่านที่เข้ามาแล้วไม่ค่อยสบอารมณ์นัก ก็คนเฒ่าก็ต้องขออภัยด้วยครับ ขอโทษด้วยครับ <laughs> ก็ต้องใช้ให้มันน่าติดตามหน่อย สำหรับงานวันนี้ก็วันที่ 5 นะครับ น้องต้นข้าวก็จะไปที่ศาลเจ้าพ่อองครักษ์นครนายกนะครับ ที่ศาลแห่งนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นสถานที่หนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ก็มีคนที่ผมรู้จักได้หลายคนเนี่ย ไปบนไปขอพรอะไรต่างๆ จากศาลเจ้าพ่อองครักษ์นครนายกเนี่ย มีชื่อเสียงมากนะครับ ในการให้ความเมตตาแล้วแต่เราจะขอเนี่ยนะครับ พรรคพวกเพื่อนฝูงผมในที่ผมรู้จักเนี่ยเยอะแยะมากนะครับ ที่ให้ความเคารพนับถือและก็มีความเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครอยู่ใกล้หรือที่เดินทางไปแล้วนะครับ ก็เข้าไปไหว้ไปบูชานะครับ น่าจะเป็นศาลเจ้าของจีนนะฮะ ศาลเจ้าพ่อ ช่วงนี้ก็จะเป็นงานงิ้วนะฮะ จะเป็นช่วงของงานงิ้วและในช่วงของหลังจากกินเจออกเจอะไรมาเนี่ยนะครับ ที่โคราชกับตอนนี้บริเวณผมก็ที่อำเภอโชคชัยนะครับ กำลังมีงานงิ้วอยู่ ก็ไปแล้วก็ลองไปแวะดูงิ้วกันมั่ง เผื่อหรือน้องต้นข้าวจะไปดู เผื่อจะไปแสดงงิ้วเขา <laughs> ก็ไปกราบไปไหว้กันนะครับ ที่ศาลของเจ้าพ่อองครักษ์นี่แหละ แล้วก็อีกอย่างที่นครนายกเนี่ย เขาค่อนข้างจะมีชื่อเสียงของอะไรมะยงชิดนะครับ ก็ลองหาชิมกันนะครับ ลองหาชิมกันไหนๆ ไปนครนายกแล้ว สำหรับพ่อๆ แม่ๆ FC คนเฒ่าคนแก่ทั้งหลายแถวๆ ใกล้ๆ องครักษ์นะครับ ก็วันนี้ต้นข้าวก็ขึ้นดึกหน่อย ขึ้น 3 ทุ่ม 45 หรือ 21:45 นาทีนะครับ ก็ขึ้นดึกหน่อย ก็ไม่รู้ว่าหัวค่ำมีงานที่ไหนไหม ก็ยังไม่เห็นคิวงานอะไร ก็ใครจะไปตรวจรักษาใครมีโรค มีอะไร ก็ไปฟังเพลงต้นข้าวกันนะครับ ก็เตรียมตัวคนเฒ่าคนแก่ที่จะออกไปดูก็นอนตะวัน นะครับ ก็ไม่มีไลฟ์สดนะงานนี้ไม่มีไลฟ์สดมีแต่ไลฟ์แห้ง <laughs> กว่าจะแสดงเสร็จก็ 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 3 ทุ่ม 45 4 ทุ่ม 4ก็ 5 ทุ่มแล้วครับกว่าจะได้โหลดลงอีกทีก็เที่ยงคืน นอนนะครับ <laughs> เอาไว้ดูเช้าเนาะหรือใครจะอยู่ ดูก็ตามสบายนะครับแล้วแต่นะครับถ้าอดใจรอไม่ไหวก็รอดูเลย ไม่งั้นก็ดูต่อไปนู่นแหละ ส่งเฮียหมูกลับบ้าน <laughs> แกขับรถไปแกก็นั่งรถกลับบ้านไปแกก็ไลฟ์สดไปด้วย ก็ หลับนอนกันแต่รอบบ่ายๆแล้วก็ให้ลูกให้หลานน่าจะมีเก้าอี้เนาะน่าจะมีโดมไม่ฝนยุกๆอย่างนี้ ก็ ไปกับศรสุพรรณนะครับก็รับรองความสนุกได้ รับรองความสนุกความเฮฮาได้ ก็ให้ลูกให้เต้าถ้าอยู่ใกล้ๆถ้าจะไปก็ พอสัก 3-4 โมงก็ไปจองเก้าอี้ให้ปู่ย่าตายายพ่อแม่ก่อน ลูกหลานเอ้ยบอกมัน ถ้าไม่รู้ถ้าลูกหลานรู้ก็ชวนดิชวน ปู่ย่าตายาย พ่อแม่ว่าจะไปดูต้นข้าวไหมวันนี้ต้นข้าวมาใกล้ๆบ้านนี่ ถ้าจะไปดูก็เตรียมตัวในการที่จะส่งไปนะครับไปตรวจโรคไปรักษาใจกัน ใครเขาไปดูเขาก็ติดกันแท้ๆคนเฒ่าก็ยังไม่มีโอกาสดูเลยก็ เมื่อวานมี ผู้มีอุปการะคุณเข้ามาชมคลิปก็บอกว่า วันที่ 22เนี่ยต้นข้าวจะมาที่แถวบ้านผมก็คือเซฟวันโคราช <laughs> ก็อยากจะเจอตัวกันผมคงจะไม่ได้อยู่นะครับในช่วงนั้น ช่วงนี้ถ้าไม่ติดฝนผมก็คงอยู่ในประเทศลาวแหละ แต่นี่ฝนมันก็เหมือนประเทศไทยนี่แหละครับเขตมันติดต่อกันฝนก็ชุกมาก ก็เลยยังไม่ได้เข้าไป ก็ฝนคงจะเปิดก่อน 22 <laughs> ก็คงจะเข้าไปฝั่งลาวแหละเข้าไปทำมาหากินแต่อยู่ตรงนู้น ก็สามารถที่จะดูคลิปอะไรต่างๆนะครับดูไลฟ์แห้ง <laughs> ดูไลฟ์แห้งไลฟ์สดแล้วก็คงจะมา ทำคลิปเลยครับขอคลิปของคนนู้นนิดคนนี้หน่อยอะไรเอามาให้ FC ของคนเฒ่าสองฝั่งโขงได้ติดตามกันนะครับ วันนี้ก็ที่ศาลเจ้าพ่อองครักษ์นะครับ จังหวัดนครนายก ไปแล้วก็อย่าลืมไปกราบไปไหว้ ถ้าต้นข้าวหรือใครก็สะกิดหน่อย FC พ่อๆแม่ๆที่เข้ามาเจอคลิปของคนเฒ่านี่ ก็แนะนำนะครับให้ต้นข้าวลองไปกราบสักการะ <laughs> สักการะดูนะครับ เผื่อมีโชคมีลาภมีอะไรต่างๆนะครับ จะได้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เพราะเป็นที่เคารพนับถือ อันนี้คนเฒ่าสองฝั่งโขงแนะนำด้วยใจจริงนะครับ ถ้าพ่อๆแม่ๆ FC ที่เดินทางไกลมา ก็ควรอย่างยิ่งที่จะถือโอกาสไปกราบไหว้ท่านนะครับ ในช่วงงานเทศกาล ซึ่งก็จัดงานเฉลิมฉลองให้ท่านนี่แหละ ตรงกับในช่วงลอยกระทง <coughs> ขออภัยครับ ช่วงในลอยกระทงของงานประเพณีลอยกระทงด้วย แล้วก็เป็นช่วงเทศกาลงานงิ้ว น่าจะมีงิ้วด้วยนะ ถ้าคนเฒ่าเดา <laughs> ไม่ผิดเนี่ย น่าจะมีงิ้วด้วย แล้วเมื่อคืนที่แล้วก็ศรสุพรรณโชว์ รู้สึกจะเล่น 2 คืนนะ ศรสุพรรณโชว์เล่น 2 คืนติด เพราะฉะนั้นน้องไปนี่ก็โอเคแหละ ได้ขึ้นกับศรสุพรรณ ก็คงต้องติดตามต่อไปนะครับ ในงานของเอ ศุภชัยเขา ซึ่งก็ยืนยันมาว่า งานต่อไปก็คงจะเอแฟร์ทุกงานก็จะมีต้นข้าวสุปรียาของเราไปด้วย ถ้าไม่ติดขัดอะไรนะครับ แล้วเราก็มาคอยฟังเพลงกัน อาลัยพระพันปีหลวง <coughs> ซึ่งแต่งโดยวิทย์ ธนวัฒน์นะครับ ซึ่งแต่งโดยวิทย์ ธนวัฒน์ เป็นการไว้อาลัยให้แม่ของแผ่นดินนะครับ ก็เอ ศุภชัยก็ยืนยันแล้วนะครับ ไม่เข็ด ไม่เข็ด <laughs> ห้างแตกก็ไม่เข็ด ก็คงจะได้เจอกันอีก อ้าว สำหรับคลิปนี้ คนเฒ่าสองฝั่งโขงก็ขอกราบขอบพระคุณมากที่เข้ามาดูกัน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คนเฒ่าสองฝั่งโขงด้วยครับ ก็ขอสวัสดีครับ
อาบเหงื่อต่างน้ำคร่ำอยู่กับงาน ขยันทุกวันด้วยความรู้ต่ำ